สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษค่ะ 5 ปีนักษัตรดวงเฮง มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี ประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 1 กันยายนนี้นะคะ ปีนักษัตรไหนบ้างนะคะ ติดอันดับ 1 ใน 5 นะคะ ที่จะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่นะคะ เราเน้นดูกันเป็นแนวทางค่ะนะเป็นการจัดลำดับดวงด้วยการเปิดไพ่นะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยมีเลขเด็ดหรือเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มาฝากทุกท่าน ขอให้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันทีละอันดับนะคะ งดสปอยในคอมเมนต์ค่ะ มาลุ้นด้วยกันดีกว่านะคะอ่ะเรามาเริ่มที่อันดับที่ 5 นะคะ อันดับที่ 5 นะ ปีนักษัตรที่ถือว่าดวงเฮงมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีนะคะ 1 กันยายน 2565 ได้แก่คนเกิดปีมะเมียค่ะ ปีมะเมียติดโผบ่อยนะคะนะสำหรับคนเกิดปีมะเมียงวดนี้นะคะ การทำทานแก่คนยากไร้นะคะ ตามกำลังทรัพย์ตามสมควรนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้ เลขเด็ดๆของคุณงวดนี้นะคะ เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียนะสูญเสียการเสียชีวิตหรือซึ่งอาจจะเป็นการสูญเสียที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะถ้าไม่เกี่ยวกับคุณก็จะเป็นเรื่องของการเสียชีวิตของคนในข่าวนะคะ ที่เราติดตามข่าวสารคนมีชื่อเสียงต่างๆประมาณนี้หรือที่เราเห็นในข่าวนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เน้นซื้อลอตเตอรี่ใกล้บ้านค่ะนะซื้อใกล้บ้านคือไม่ต้องเดินทางไปซื้อไกลๆนะคะ คนขายต้องบอกว่าเน้นเป็นผู้ชายนะซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชาย ท้วมขาวนะคะท้วมขาวแบบอาเซียแบบนักธุรกิจประมาณนี้นะคะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ไม่หน้าตาบูดบึ้งนะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วดูเป็นคนที่แบบช่างกินเนาะสรรหาของกินยิ่งถ้าคุณช่วงที่คุณไปซื้อคุณเห็นผู้ชายคนนี้เขากำลังกินข้าวอยู่ละเอียดไหมกำลังกินข้าวอยู่เนี่ยกำลังกินอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยถือว่าแหมเข้าทางเข้าทางนะคะต้องร้านนี้เลยต้องซื้อร้านนี้เลยนะก็ลองดูนะคะเข้ากับสถานการณ์ของคุณนะคะด้วยเหตุผลในเหตุผลหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันเอาที่เราสะดวกด้วยนะคะยังไงก็ถือว่าเป็นแนวทางกันค่ะก็ขอให้คนเกิดปีมะเมียเฮงเฮงรวยรวยนะคะ มาถึงอันดับที่4นะคะอันดับที่4ได้แก่คนเกิดปีวอกนะคนเกิดปีวอกงวดนี้ค่ะกินเจนะคะการกินเจ3วัน5วัน7วันนะคะแล้วแต่ที่เราสะดวกนะคะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณ งวดนี้ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ เลือกเลขที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบนะ คุณชอบแล้วคุณรู้สึกว่าแหมใจฉันส่วนลึกลางสังหรณ์ฉันบอกว่ามันมาแน่ๆ แล้วฉันก็ชอบมากด้วยนี่ก็เลขนั้นเลยนะคะ คนขายผู้หญิงค่ะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงนะลักษณะผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าผู้หญิงเก่งเนาะนะท่าทางคล่องแคล่วนะคะ พูดเก่งพูดเร็วนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะ คือบางทีคนพูดเก่งพูดเร็วบางทีมันก็ไม่น่าคุยด้วยเท่าไหร่เนาะเพราะเขาจะคุยไม่หยุด แต่ว่าคนนี้ต้องบอกคุณจะรู้สึกสนุก คุณจะรู้สึกชอบ เพราะเขาชวนคุยดีนะ แล้ว ก็ร้านนะคะ ร้านที่ขายเนี่ย เอาเป็นว่า เขาพูดเก่ง แต่ว่าคนไม่ค่อยไปซื้อด้วย คือช่วงที่คุณไปซื้อเนี่ย ร้านเงียบๆนะคะ เขาอาจจะนั่งมองหาลูกค้าอยู่นะคะ ต้องเลือกเข้าร้านอย่างนี้แหละนะคะ ไม่ใช่ร้านที่คนแบบเยอะๆนะคะ ร้านคนน้อยหรือบางทีอาจจะเข้าอยู่ในมุมอับหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ไม่ค่อยมีคนก็เข้าไปซื้อได้เลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ คนขายผู้หญิงจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คนเกิดปีวอกค่ะ เฮงๆนะคะ อันดับที่3ค่ะ อันดับที่3ได้แก่คนเกิดปีมะแม่นะคะ มะแม่ก็มาบ่อยนะคะ ติดโผบ่อย การทำทานแก่คนยากไร้นะคะ ให้ทานแก่คนยากไร้จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คนเกิดปีมะแม่ในงวดนี้นะคะ งวดนี้คนเกิดปีมะแม่เช่นเดียวกับคนเกิดปีวอกค่ะ ลางสังหรณ์แม่นยำมากนะคะ เลขคุณอาจจะต้องบอกว่าลางสังหรณ์คุณจะบอกว่าอ๋อเลขนี้มาแน่ๆก็เชื่อได้เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเลขใหม่ๆ เลขที่แบบว่าเหมือนกับสังหรณ์ใจแบบสดๆร้อนๆ บางทีคุณไปซื้อคุณไม่ได้เตรียมเลขไปจากบ้านนะคะ บางทีไปเดินผ่าน เจอร้านขายพอดีอะไรประมาณนี้ก็เลยซื้อซะเลยนะคะ ก็จะอยู่ในทิศทางนั้นนะคะ ซื้อตามลางสังหรณ์เนาะ คนขายผู้หญิงค่ะงวดนี้ เน้นที่คนขายลอตเตอรี่ที่เป็นผู้หญิงแต่งตัวดีก่อนเลยนะคะ อาจจะพูดไม่เก่งมาก แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ ขายเก่งและเป็นร้านขายดีนะคะ เป็นร้านขายดีสังเกตได้ยังไงนะคะ คนอื่นอาจจะยังเหลือแบบเต็มแผง แต่ว่า สำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ ขายดีขายเก่งจนแบบว่าเหลือนิดเดียวนะคะ ตัวเลือกอาจจะไม่เยอะ แต่ทีเนี้ยนะผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าแต่งตัวดีจัดเต็มจัดเต็มยังไงบ้างเสื้อผ้าดูดีดูมีราคานะคะ ไม่ได้แต่งตัวธรรมดานะ ไม่ได้แต่งตัวธรรมดาเรียกว่าออกแนวแบบไฮโซหน่อยนะคะ ต้องอย่างนั้นเลยต้องเลือกอย่างนี้เลยนะคะ เครื่องประดับประดาพวกนี้ นะแล้วก็ร้านเขานะคะ ถือว่า อยู่ในแหล่งที่มีร้านขายเหมือนกันเยอะๆนะไม่ใช่แบบว่าตั้งร้านอยู่โดดๆคนเดียวอะไรแบบนี้คือร้านแบบว่ามีให้คุณเลือกแล้วก็ อาจจะมีแบบว่าคนขายที่เป็นผู้หญิงหลายคนนะคะ คุณต้องยืนเลือกเลยทีเดียวนะคะ พอไปถึงยืนเลือกฉันจะซื้อร้านไหนดี เพราะว่าเนี่ยคิดได้สดๆร้อนๆฉันจะซื้อเลขนี้แหละประมาณนี้ต้องออกแนวนี้เลยนะคะ สถานการณ์ในลักษณะนี้คุณต้องเลือกว่าคุณจะเข้าไปร้านไหนซื้อกับใครนะคะเนี่ยสถานการณ์แบบนี้จะเสริมดวงโชคลาภให้คนเกิดปีมะแม่ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮงๆรวยๆนะคะ อันดับที่2ได้แก่คนเกิดปีระกาค่ะ คนเกิดปีระกางวดนี้ต้องบอกว่า คนในครอบครัวนะคะ จะนำโชคลาภมาให้นะนำมาอย่างไรนะคะหนึ่งแหละเขาอาจจะไปได้เลขเด็ด คนในครอบครัวนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องบริวารนะคะนะลูกหลานบริวารเขาไปได้เลขเด็ดมาแล้วนำมาบอกนะคะ นั่นถือว่าเขานำเลขเด็ดมาให้นะ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวชวนไปทำบุญ ชวนไปวัดนะคะไม่ว่าจะวัดใกล้บ้านไกลบ้านได้ทั้งนั้นนะคะ ชวนคนในครอบครัวชวนกันไปทำบุญหรือไปทำบุญกันภายในครอบครัวประมาณนี้นะคะก็ถือว่าก็จะได้เลขเด็ดๆกลับมาด้วย บางทีก็ได้เลขเด็ดจากการที่ไปทำบุญหรือไปวัดประมาณนี้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายค่ะงวดนี้ขอเป็นแบบว่าคือผู้ชายที่แบบว่าเขาอาจจะพูดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าก็ถือว่า เป็นร้านที่ใหญ่โตเป็นหลักแหล่งและคนขายผู้ชายนะร้านใหญ่โตมีหลักแหล่งชัดเจน แล้วก็คือขายตรงนั้นมานานเป็นร้านนะไม่ใช่แบบว่าเป็นแผงที่มามั่งไม่มามั่งนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะก็ ผู้ชายลักษณะไหนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้นะคะสำหรับคนเกิดปีระกาค่ะ นางวดนี้การสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้นะคะ ต้องบอกว่างวดนี้พระให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ บางทีเราไปวัดไปทำบุญหรือแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีเวลานะคะ ก็แค่ตอนกลางคืนนะก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระขอพรทุกวันนะคะได้นะ ก็เฮงๆรวยๆนะคะ คนเกิดปีระกาค่ะ ต่อไปอันดับที่1นะคะ คนเกิดปีกุลค่ะนะคนเกิดปีกุลงวดนี้การทำบุญด้วยการถวายสังฆทานนะคะ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้ เลขเด็ดๆงวดนี้นะคะ มาจาก เพื่อนมาจากคนใกล้ชิดนะคะ คุณอาจจะได้เลขเด็ดจากการที่บางทีเราไปคุยกับคนโน้นคนนี้นะคะ หรือ ไปงานแต่งไปงานเลี้ยงนั้นเน้นในเรื่องของงานสังสรรค์นะคะ งานมงคลพวกเนี้ยพอเราไปงานมงคลไปงานเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นวันเกิดงานแต่งอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะได้พบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีการพูดคุยกันเธองวดนี้เลขไหนดีเลขไหนเด็ดอะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ได้ออกงานไปไหนนะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวส่วนใหญ่อยู่ที่บ้าน เลขก็มาจากคนในครอบครัวนี่แหละนะคะ หรือบางทีเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยของเรานะคะ ที่อยู่กับครอบครัวนะคะ เลขที่บ้านหรือบางทีเลขที่เกี่ยวกับพ่อแม่เราอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เน้นซื้อลอตเตอรี่ช่วงกลางคืนแล้วกันค่ะงานงวดนี้ซื้อกลางคืนหรือช่วงมันค่ำแล้วมันมืดแล้วประมาณนี้นะคะหรืออาจจะซื้อเป็นเลขที่คุณซื้อบ่อยๆคุณหมกมุ่นกับมันมากแล้วมันไม่ออกสักทีนะ <laughs> งวดนี้ลองตามอีกสักรอบคือบางทีคุณก็วุ่นวายอยู่กับเลขตัวเนี้ย นะคะหลายรอบแล้วมันไม่ออกมาสักทีนะแต่คุณก็ยังแบบว่าเหมือนมั่นอกมั่นใจเนาะว่ามันต้องมามันต้องมานะงวดนี้อาจจะมาก็ได้นะคะลองตามเลขที่คุณหมกมุ่นกับมันมากๆนะคะ ลอตเตอรี่ซื้อจากคนขายผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะแต่ขอเป็นร้านที่มีหลักแหล่งนะคะเป็นร้านเป็นตึกประมาณนี้ยิ่งดีนะคะถ้าเจอร้านที่เป็นตึกอะเนาะเป็นตึกเป็นอาคารอะไรแบบนี้นะคะจะถือว่าชัดเจนและเข้ากับดวงเสริมดวงโชคลาภมากๆครบ5อันดับนะคะทีนี้ช่วงสุดท้ายละเลขเด็ดค่ะเลขเด็ดหรือเลขนำโชคที่นำมาฝากกันนะคะเป็นเลขจากหน้าไพ่นะคะงวดนี้1กันยายน 2565 ได้แก่614 614นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะโชคดีเป็นเศรษฐีกันทุกคนค่ะโอกาสหน้ามาเช็คดวงมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ